เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะได้มารับบทเป็นนักฟรีรันนิ่งกันนะครับนะ เอาล่ะ นี่ครับ บริษัทที่ทำเกมนี้ออกมานะ แล้วก็จะทำโดย โอ้ ก็ดีครับ แต่ว่าตามจริงแล้วเนี่ยผมจะอัดเกมอื่นต่อก็เถอะ แต่ว่าผมอยากให้มันเป็นสีอะไรดี เริ่มต้นที่แดง ส้ม เหลือง ผมชอบสีแดงนะ มันดูเท่กว่า นี่นักฟรีรันนิ่งครับ ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยแหละ จะเป็นคนที่ทำฟรีรันนิ่งให้กับเราเองครับ เอาละ ออนแล้วกันนะ low medium hard hard เลยครับ เอาล่ะ ปรับสูงสุดทุกอย่าง โอเค แล้วก็ มีเสื้อด้วย ผมชอบฉากนะ ที่ทำให้เห็นว่าตัวละครเราทำอะไรได้ เอาละ มีเสื้อมากมายครับ ซึ่งราคาก็เยอะ เยอะ ราคาเยอะ โอเค มีเสื้อมีอะไรเยอะแยะครับ เดี๋ยวค่อยมาแต่งครับ ละ ไป เมื่อกี้เก้าอี้มันเข้ามาได้ไงวะ เอาละ อันนี้คือฉากเท่ๆ เพลงแล้วก็เกมนี้เนี่ยโหลดได้ทั้งทุกอย่างเลยเท่าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนะ โอเค ไปเลย มีหลายอะไรอ่ะ 35 เอาไป ไปครับไป เราก็เล่นตามที่เราเคยเล่นนะ เอาล่ะ นี่น่าจะเป็นเดโมสำหรับเรานะ มา นี่เดินทางอะไรกับปกติครับ เฮ้ย อันนี้เดินควบคุมดีนะ เนี่ย ควบคุมดีมาก วิ่งครับ เชด ผมชอบด่านอะไรแบบนี้นะ กระโดด สไลด์ มันย่องมากกว่าสไลด์อ่ะ กดย่อง อันนี้ พอกดวิ่งปุ๊บเนี่ยเรา เชโด เชโด โห เท่ เท่ระเบิดเลยครับพี่ เดี๋ยว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ กลับก่อน กลับก่อน เชโด เอ้ย เมื่อกี้เกือบเท่แล้ว เกือบเท่แล้ว แวด นี่ สไลด์ก่อน โอเคครับ ฟุบ เชโด โอ้ นี่ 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 เท่ เท่ มันเท่ระเบิดเลยครับ ผมบอกแล้วมันเท่ระเบิด Good job, boy. มาละ มาเริ่มการแข่งขันได้ มีโหมดฝึกซ้อมไปละ เอาละ เราจะมาที่ท่าเรือก่อนแล้วกันนะ จะเล่นตรงที่ท่าเรือนะครับ โอเค let's go. คือมันเท่ระเบิดเลยครับ โอ้โหย โอเค เริ่มไลฟ์แล้วกันนะ กิจกรรมเราให้เราไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ เริ่มต้นนะ Bro นายทำอะไรนะ อ่าฮะ ต้องวิ่งว่ะ ไป Let's go. โอ้ กดกระโดดไม่ทัน จบคลิปง่ายไปหน่อยนะ เอาใหม่แล้วกัน เล่นด่านทดลองนะครับ คือเมื่อกี้มันจบคลิปง่ายไปหน่อยเว้ย ผมอยากให้มันยาวๆ มากกว่านี้นะ ก็นี่คือ เดี๋ยวนะ I am the fast. ฟืบ นี่ ยอ อ๋อ ฟุบ แม่ ตีลังกาโชว์ ฟุบ เดี๋ยวนะ มาฝั่งนี้ ฟุบ ว่า เอาใหม่ เอาใหม่ รีใหม่ครับ มา ไอฮีโร่ กูคือฮีโร่ นี่ เชโด ฟึบ มา อุ้ย ชุบ ตี ตี แอคเท่ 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 นี่ ขึ้นมา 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 โอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา แอคเท่ แอคเท่ นี่ ตีลังกาโชว์ แบ็คฟลิป ปุ๊บ นี่ กูไม่เหมือนใคร กูไม่เหมือนใคร แล้วไม่อยากมีใครเหมือนด้วย มา ปึ๊บ นี่ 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 ขึ้น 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 นี่ ฟุบ นี่ ฟุบ เออ เอาใหม่ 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 มันเท่ มันไม่เท่ระเบิดไง ไม่เท่ระเบิด โอ้ย ทำไมแบบมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เวลาเนี่ย ดูนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เวลาตอนที่ผมเนี่ยจะกระโดดแบบนี้ใช่ไหม มันคือกระโดดไปก่อนไง คือแบบผมอยากให้มันแบบมันมีท่าอะไรพิเศษนะ อย่างเช่นแบบว่าแอบมีตีลังกานิดหน่อย อะไรประมาณนี้ มันเท่ระเบิด ไหน เออ เราเป็นนักเฟรนนิ่งนี่หว่า เราก็ควรทำสิ่งที่นักเฟรนนิ่งส่วนใหญ่ควรทำ มันกดค้างไม่ได้นะ กูไม่ไป กูไม่ไป กูไปจบคลิปก่อน โน ไม่จบคลิป ไม่จบคลิป วุบ นี่ เท่ระเบิด คือเมื่อกี้เท่เว้ย เกือบเท่แล้ว เกือบเท่แล้วมึง เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด่านฟรีต่อครับ เราเล่นอีกห้าตาก่อนนะ ให้แบบชาร์จ power charge หมดนะ อันนี้ผมเกลียดนะ เพราะมันว่ามันมี power charge นะ ฮึบฟุบ นี่ ขึ้นแล้วมันเท่ระเบิด นี่ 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 ฮึบฟุบ ฟื้นนี่ แล้วแม่งปีนไปไหน ฟุบ ฮึบชุบ นี่ ขึ้น ขึ้นต่อ ฮึบฟุบ นี่ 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 ตีลังกาโชว์ ขาหัก ขาหัก ไม่เป็นไรครับ เพื่อแฟนคลับผมทำได้ นี่ ตีลังกาโชว์ คือกูจะปีนขึ้นฝั่งนู้น นี่ไง อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้ามันไม่ใช่หันตรงอ่ะ คือมันแทบจะไปไหนไม่ได้เลยเว้ย ฮึบฟุบ ปีนไม่ขึ้นได้ ไอ้เหี้ย นี่ ปีนไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ เอาเถอะ เอาละ ผมมันเท่ระเบิด นี่ ไหนวะ อ๋อ โน้ ฝั่งโน้นครับ วึบ วุบ วุบ นี่ ปีนขึ้น ฟุบ นี่ ปีน โอ้โห ก็เท่ เท่ เท่ เท่จัด เท่จัด เดี๋ยว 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 เล่นท่าเท่ๆ กัน นี่ กดไลค์กัน ฟุบ เชโด ฟุบ นี่ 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 กระโดด นี่ กระโดดแบ็คฟลิป นี่ เล่นเอายอดวิวก่อนนะครับ เจ็บตรงเจ็บตัวคืออะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจครับ ชึบ นี่ นี่ แล้วก็ท่าปิดคลิปสุดๆ นี่ เด็กน้องๆ หนูๆ อย่าไปทำตามจ้ะ มึงจะชิบหายในชีวิต เชื่อกู ฟึบ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย นี่ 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 แวบ วึบ เอ้ย มันเท่ระเบิด โอเค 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 มาดูกันนะครับ มันไม่มีท่าพิเศษอะไรเลย เอาละ อันที่สี่ อันสุดท้ายละมั้ง เอาละ ผมเล่นเป็นแล้ว ผมเล่นเป็นแล้ว ผมจะรีบฟิลินไปแบบเร็วๆ เลยแล้วกัน สวย เชโด เชโด เราไม่คิดแบบคนปกติ เราไม่ใช่คนปกติ แต่เราคือ I am feeling นี่ เจ็บตัวนิดหน่อย ฟืบ ก็วิ่งแล้วก็สไลด์ ตามจริงเขาสั่งผม ตามจริงนะ ผมอยากให้เขามันดูรีเพลย์ได้เว้ย ถ้าดูรีเพลย์ได้มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ นะ ดูรีเพลย์ได้มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆ เว้ย นะ มีอะไรดี ตังค์อยู่ไม่กี่ร้อยบาทเองครับ ใส่หมวกมันก็เท่เลยนะ งั้นใส่หมวกแล้วกันนะครับว่า นี่ต้องปลดล็อก 1,000 บาทเลยนะ โคตรแพงอะ โอเคครับ ไป ใส่หมวกนะ นี่เก้าอี้แม่งเข้ามาแบบเราแบบดึง เอาละ มาดูกัน มันไม่มีโหมดแบบ easy หรอ ยิ่งเร็ว ยิ่งแบบ FPS สูง ยิ่งเหมือนว่าตัวละครเราเดินโคตรหน่วงครับ มันไม่มีโหมดอื่นให้เล่นแล้วครับ โอเค ขออนุญาตจบเกมไว้เพียงแค่นี้นะ แล้วก็เจอกันใหม่พาร์ทหน้านะฮะ นะ นี่อะไรเนี่ย กดรียูส น่าจะรีตอนเกมแหลกแน่เลยครับ โอเค เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย